ที่แรกผมก็บ่อยากเสียเนาะครับ
ที่แรกก็บ่เสือเอาบ่
ว่า
ที่แรก
ที่พ่อเลยพ่อ
แตะมีดว่าเขา
บ่อยากเสียว่ามีดบ่เข้า
มีดว่าเขาเปลือกมันหนาแต่บ่มันแข็ง
ว่ามันสิดีปานนั้นบ่ปุ๋ยน้ำหาปอนี่ดีปานนั้นบ่ มันพ่นใส่ลำต้นนี่มันจะกินได้อยู่บ่ภาษาเปลือกไม้เนาะครับ
มันสิกินได้อยู่บ่ติเอา
มาลองพ่นเบิ่งเนาะครับมาลองพ่นเบิ่งสองมือสามมือนี่
มันกินได้อีหลีตัวนี้
มีความแตกต่างว่ะ
มีดเขาเพราะว่าเปลือกมันอ่อน
ฉะนั้นแล้ว บางครั้งบางคราวเนาะครับเรื่องบางเรื่องบ่เชื่อมันก็ต้องเชื่อนะ
เพราะว่าเขา
ผมก็บ่คิดว่ามันจะไปกินได้เนาะ
ตัวเอง
ไม่ลองไม่รู้นะ
คือว่า
ค่ะ
บาดนี้เห็นประสิทธิภาพของมันแล้วเนี่ยเชื่อแล้วว่ามันกินได้ครับ
ครับมันกินได้อีหลีเนาะมันกินทั้งต้นเนาะครับ
ทางลำต้นมันกินได้อีหลี
ค่ะ
สุดยอดเนาะพอ
สัมพ่อเนาะครับ พี่น้องผมผู้ใหญ่บุญเหลือ บ้านเทียนนี่เด้อครับเด้อหมู่เก้าตำบลหนองส้นเฮานี่ล่ะมื้อนี้ก็เพิ่นลงมาติดตามผล
ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นมาส้มสวนครับมาเบิ่ง
ครับมาเบิ่งสวนนี่แหละอันยางที่เพิ่นใส่ปุ๋ยในเฮานี่มันเป็นจังไดครับ
ว่าเป็นจังได ใส่ปุ๋ยตลาดทั่วไปล่ะมันก็แพง ก็แพงเกินจริงแต่ว่าให้ค่าตอบแทนบ่คุ้มค่านะครับแล้วก็น้ำหนัก
ครับ
ดีครับ
เนื้อยางแน่น
เนื้อยางแน่นครับนี่ยางปกติแล้วนี่ยาง 3 เมตรเนาะครับ
อันนี้คือ ขีด3 เมตร
3 เมตรได้ขนาดนี้
จักมือเฮาพ่นเทื่อนึงพ่อ
ผมพ่นเดือนหนึงนี่ผมสิพ่นประมาณ2 เทื่อครับ เนี่ย2 เทื่อเบิ้งเนื้อยางครับ
หนักครับหนัก
ฝ่ายประเภทถ้าได้หลายก็จริงแต่มันฟาวแล้วก็ยางเฮาสุดส้มเนาะครับ
ครับ
เขาสีดพ่น
นี่ผมก็กรีดไปเรื่อยๆ
ต้นยางก็สวยค่ะนี่ดู
สีดพ่นดีมากค่ะ สีดพ่นดีมากค่ะ
พ่นลำต้นมันนะครับ
มูลค้างคาวเนาะ
เสียเฮากรีดง่าย
เบิ่งน้ำยางค่ะสุดยอด
ครับน้ำยาง
ดูความเข้มข้นของน้ำยางครับ
ข้น ดูความเข้มข้น
ครับเนี่ยน้ำยางครับ
นี่ยัง
นี่กรีดบางตีซีได้นี่
ครับ
หยดอยู่เลย
นี่ครับมันก็เจ้าน้อยก็ยุดแล้วนี่ครับ
ครับ
คันพวกท่านี่ก็สิย่อยกันเบิดมือแต่ว่าหัน
เมียน
ยังฮอดมืออื่นเช้าบ่เนาะ
แต่ว่าน้ำยางหันเปล่า
น้ำยางเปล่า
มัน มีแต่น้ำเลี้ยง
ครับ
เฮ็ดให้ยางเฮาส้มคันเฮาบ่อยากยับ
คืออยาก แต่คือทดลองมาหลายอย่างแล้ว
ก็ลอง
บาดนี้หันก็ลองให้เข้าเจ้ามาลองมา
มาใส่มั้งนะครับเด้อพี่น้อง ลองมาใส่ปุ๋ยขี้เกียจ
ใส่ตัวนี้เบิ่งแล้วก็
ครับ
ของอินทรีย์พันธุ์กับปุ๋ยปอซี่ปอหาพวกนี้แหละครับ
ต้นทุนมันสิถูกลง คุณภาพ ดีขึ้น
หาปอ
หาปอ
ค่ะ
อันนี้อีพ่อพ่นหาปอเนาะ
ก็บอกง่ายๆเนาะ แมน
ค่ะ
ครับหาปอ
นิ่มที่แรกผมก็บ่อยากเสียเนาะครับ
ที่แรกก็บ่เสือเอาบ่
ว่า
ที่แรก
ที่พ่อเลยพ่อ
แตะมีดว่าเขา
บ่อยากเสียว่ามีดบ่เข้า
มีดว่าเขาเปลือกมันหนาแต่บ่มันแข็ง
ว่ามันสิดีปานนั้นบ่ปุ๋ยน้ำหาปอนี่มันพ่นใส่ลำต้นนี่มันจะกินได้อยู่บ่ภาษาเปลือกไม้เอามาลองพ่นเบิ่งเนาะครับลองพ่นเบิ่งสองมือสาม
มัน ครับ
มันกินได้อีหลีตัวนี้
มือนี่ มีความแตกต่างว่ะ
ดูใบค่ะ
เปลือกกรอบ
เปลือกกรอบ
กรีดง่าย
ดู
กรีด
มีด
ใบค่
ง่ายน้ำยาง
รู้สึกว่ามีดเข่า
ะต้นยางก็
ไหล
ดีขึ้น
สวย
สม่ำเสมอ
มีดเขาก็เก่า
มีดเข่าเพราะว่าเปลือกมันอ่อน
ฉะนั้นแล้ว